พี่น้องสองปอเทียบฟอร์มกันแล้ว ปอไหนจะมีบทบาทในบริบททางการเมืองหลังจากนี้ที่ดีกว่า
ต้องบอกว่าตอนปีเลือกตั้งปีหกสิบสองอะ ทั้งสองปอเนี่ยมีแฟนคลับในกลุ่มเดียวกัน แต่ถึงตอนนี้ในกลุ่มนั้นต้องมาแบ่งใจแล้วว่าจะเชียร์ใคร
อืม มาดูบรรยากาศลุงตู่ไปหาเสียงที่ชุมพรดูบรรยากาศครับดูความนิยมส่วนตัวสิครับ
ก็บอกเขากล่าวว่าจะกวาดที่ชุมพรให้ทั้งทั้งทั้งจังหวัดนะฮะอันนี้คือความหวังของ
เขาบอกว่าเป้าหมายที่ชุมพรน่ะสามครับ
ครับ
ส่วนฟากลุงป้อมครับ ชิคชิค ตื่นเช้าปึ้ง เดินตลาดครับ
เลือกอตก
ดูเสื้อผ้าที่ลุงป้อมแต่งใคร ใครเป็นคอสตูมไม่รู้อะ
นี่นี่ ดู
เป็นไงล่ะชิคไหมล่ะ ตรงอย่างแบดแซดอย่างป้อม